สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ อัปเดตหม่องนี้หน่อย ดูสิมีอะไรมั่ง ก่อนที่จะรับชมคลิปก็ <coughs> ฝากกดติดตามผู้หญิง งามๆที่ชอบทำสวน ลีลาท่าทางกวนกวนเห่าห้าวหวนหวน ทำสวนทุกวัน ฝากแชร์ฝากไลค์ฝากหัวใจ ให้กันและกัน จะได้มีแรงสร้างสรรค์ส่งงานทุกวัน เพื่อท่าน ผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา วันนี้เราก็ไม่มีอะไรมากเดี๋ยวเราเอาหม่องนี้ก่อนแล้วกันนะเห็นปะเห็นเคลน้องพาปะ แหมงามนะน้องพาช่องพี่พาสวนผักหน้าร้านน่ะ เดี๋ยวเราจะพาดูนี่ก่อน อันนี้เราไป รื้อหลังบ้านมานะ เนี่ยย่านางนี่คือย่านางย่านางที่ตัดกิ่งปักชำได้หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะว่าย่านางอ่ะ ต้นย่านางเนี่ย เขาสามารถตัดกิ่งปักชำได้นะ แต่กิ่งเขาก็ รากออกนานหน่อยสำหรับของเรานะ แล้วก็ ถ้าตัดกิ่ง ทิ่มๆแล้วติด เราไม่ได้ทำควบแน่นนะเราตัดกิ่งแบบโล้นๆเลยเนี่ย ตัดกิ่งแบบโล้นๆเลยแล้วก็มาจิ้มไว้ โดยที่ไม่มีใบเลย เพราะเราไม่ได้ทำควบแน่น แต่คนที่ตัดแล้วมีใบเขาก็งอกเหมือนกันนะ คนที่ปลูกผักแล้วส่วนมากเขาก็รู้ว่าตัดกิ่งปักชำได้นะย่านาง ถ้าตัดกิ่งปักชำได้ก็ทำแบบควบแน่นได้เหมือนกัน ควบแน่นก็ทำแบบนี้ เอาดินให้เปียกเปียก ไม่แฉะจนเกินไป แล้วก็ตัดกิ่งมีใบหน่อยให้เขา แบบได้สังเคราะห์ทรงสังเคราะห์แสงบ้าง แล้วก็ ทิ้งไว้ เราก็เพิ่งจะทำแบบนี้ครั้งแรกเหมือนกันปกติก็ชอบตัดแล้วก็ทิ่ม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  นี่แล้วเราก็ทำยังไงหรือเปล่าเราก็ตัดไอ้เนี่ยต้นเนี้ย เอาตัดเนี่ยมาทิ่มเนี่ยเราไปรื้อมาหลังบ้านนะนานมากแล้วนะถ้าใครจำคลิปเราที่เราบอกว่าเราตัดกิ่ง คือเราพาชมสวนเนี่ยแล้วเราก็ตัดกิ่งมาทิ่มทิ่มไว้เนี่ย ถ้าคนเก่าๆก็น่าจะ2 ปี เนาะนานเกือบ2 ปีนะมั้ง เนี่ยอย่างเงี้ย ก็ตัด แป๊บหนึ่ง แป๊บเก้าอี้ <laughs> นี่ กิ่งเนี่ยจะเป็นกิ่งที่เราตัดกิ่งปักชำ ทิ่มไปเลยลงในกระถางแบบนี้แหละ เราไม่ได้เอาอะไรครอบไม่ได้ มีอะไรตัดกิ่งแล้วทิ่มเลยจิ้มเลย เนี่ยพอเขาแตกมาเยอะๆไปเรื่อยเราก็เอามา จิ้มลงในกระถางนี้อีก เสียดายเราไม่ได้ พอดีเราไปรื้อหลังบ้านมา ไปตัดแต่งกิ่งนู่นนี่นี่นั่นไง ไม่ได้ถ่ายคลิปเดี๋ยวกัน แล้วทีนี้ อย่างเงี้ย เราสามารถตัดกิ่งปักชำได้ย่านาง เนี่ยเอากิ่งแบบเนี้ย กิ่ง แก่ๆหน่อยก็ได้ไม่ต้องแก่มากเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหม ตัดใบออก เวลาจะตัดแต่งเวลาจะ เนี่ยอย่างเงี้ยโล้นๆแบบนี้เลย เนี่ย โล้นๆแบบนี้เลยไม่มีใบเลย แล้วก็จิ้มลงดิน จิ้มแบบเนี้ย กดให้จมๆอย่าให้อากาศเข้า จิ้มไว้ รดน้ำเดี๋ยวเขาก็จะแตก อันเนี้ย เดี๋ยวกันหากิ่ง นี่อีก นี่แบบเนี้ย ตัดหลายๆกิ่งเลยถ้าบ้านใครมีแบบ เยอะๆนะ คือหลายคนที่ปลูกผักเขารู้อยู่แล้วว่าตัดกิ่งปักชำได้ย่านางแต่อีกหลายคนก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็เลยต้องทำให้ดู เนี่ยจริงๆอ่ะต้นเนี้ยรากแน่นกระถางแล้วเนี่ย เขาถึงได้โตมาขนาดนี้ไง ที่เราไม่รู้จะเอาไปปลูกตรงไหนเพราะหลังบ้านเราไงมีแล้วหนึ่งต้นใช่ป่ะที่ลงดินน่ะ เราก็ตัดอีหลังบ้านนี่แหละเอามาจิ้มไว้อย่างเงี้ย เนี่ย ก็จิ้มเลย อันนี้ทำให้ดู เพราะว่าทำให้ดูว่าให้รู้ว่า ย่านางเขาตัดกิ่งปักชำได้ไง นี่แหละ ทีนี้ก็ อีกต้นเนี้ย เราต้องตัดใบออกนะ เวลาจะตัดแต่งกิ่ง ตัดกิ่งปักชำย้ายกล้าก็ย้ายตอนเย็นๆน่ะดีที่สุด ถ้าใครไม่มีเวลาก็ต้องตัด ปักชำเสร็จแล้วก็เอาเข้าร่ม จนกว่า เขาจะแข็งแรงไง เนี่ยเดี๋ยวเราก็ต้องตัดแต่งใบออกหมดเลย ย่านางในสรรพคุณดีดีเนี่ย นะ ใครๆก็รู้ เนี่ย ช่วยลดน้ำตาลช่วยลดความดันคือพวกพืชผักต่างๆเนี่ยเขาจะมี สรรพคุณแล้วก็ประโยชน์ อยู่ในตัวของเขาเองเหมือนกับเรากินอาหารเป็นยานะ คือพวกเราเนี่ย กินพืชผักเนี่ยแต่พืชผักต้องไม่มีสารเคมี ไม่มีสารพิษเจือปนนะจ๊ะ ต้องไม่มี มันจะทำให้ร่างกายเราสะอาดแล้วก็ ไม่สะสมสารพิษเข้าร่างกาย ไปติดตามพวกช่องต่างๆไว้เด้อพวกเพจเนี่ยเพจพวกเพจปลูกผักช่องปลูกผักทุกช่อง ได้ความรู้ดี อันนี้เราไม่ได้ไปดูช่องไหนนะ เราแบบลองเราเป็นคนที่ชอบตัดกิ่งปักชำใช่ป่ะลองไปหมดเลยเวลาจะตัดแต่งกิ่งต้นไม้ก็ตัดเสร็จแล้วก็เอามาทิ่ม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 อันเนี้ยมันเรารู้ด้วยความบังเอิญ คือบางอย่างเราไม่ได้ไปเห็นไงแล้วเราลองทำดูไง คือหลายคนเขา รู้แล้วแต่เราก็ยังไม่ได้รู้ อันนี้ตัดให้สั้นๆก่อนก็ได้ เนี่ยตัดสั้นๆก็ลองทิ่มดู จะอ่อนจะแก่ก็ ลองเอาไปจิ้มดู ติดไม่ติดก็ไม่เป็นไร หลายๆกิ่งหน่อยอ่ะ เอามาแบบหลายๆกิ่งหน่อย กิ่งเล็กกิ่งใหญ่กิ่งอ่อนเผื่อไว้นะเผื่อมันไม่ตรงไม่ติด แล้วก็จิ้มไว้ นี่ ทำแบบเนี้ย กดให้แน่นๆ เดี๋ยวค่อยรอดูกัน ส่วนนี้ เพิ่งจะทำเป็นครั้งแรกเหมือนกันก็รอลุ้น ใช้ดินเหมือนเดิมที่เราเคยทำดินอะไรก็ได้นะ ดินอะไรก็ได้เนี่ยดินอะไรก็ได้ที่ซื้อมาดินถุงกดให้มันแน่นๆเลย เนี่ยทีนี้เดี๋ยวเราก็ รอลุ้น ไปรื้อหลังบ้านนะเพิ่งจะเห็นนะเนี่ย เชื่อป่ะเราเพิ่งจะเห็นนะเนี่ยว่าโอ้โห ย่านางเรา เยอะขนาดนี้แล้ว คือรากเดินช้างจริงนะ พอแล้ว เราพาดูนี่ก่อน นี่ ไอเนี่ย มะเขือเชอรี่บี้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 เขาก็เกิดเนี่ยแต่ไม่รู้ยังไง ก็รอลุ้น เพราะว่าเดี๋ยวเลยฤดูหนาวแล้วก็จะขึ้นยากแล้วนะ นี่ถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาว ปลูกไว้เมื่อ5 กุมภา นี่จาก5 กุมภามาวันนี้มาถึงวันนี้ โอ้ยเดี๋ยว 12 13โตดีเหมือนกัน เดี๋ยวก่อน นี่ โตดีโตดี เอาเม็ดมาฝังไว้อะถั่วฝักยาวเนี่ย เนี่ยเห็นรากไหม เห็นไหม รากลอยแบบนี้นะ ต้องเอาดินมากลบนะเนี่ย ต้องเอาดินมากลบเขาไว้นะ น่ะ เห็นป่ะลงพร้อมกันแต่เขาโตไม่เหมือนกัน ลงเมล็ดพร้อมกันแต่การเจริญเติบโตแตกต่างกันถึงจะบอกว่ามันเป็นที่เมล็ดพันธุ์ด้วย อยู่ในซองเดียวกันเนี่ยเห็นป่ะ การเจริญเติบโตไม่เหมือนกัน ความสมบูรณ์ของเมล็ดพันธุ์ก็แตกต่างกันไป วันๆไม่มีเราพวกเราลงสวน <laughs> คนรักการปลูกผัก <laughs> นะคนรักการปลูกผัก ลงสวนเดินดูนู่นดูนี่ดูนั่นทำนู่นตัดกิ่งตกแต่งนู่นนี่นี่นั่นอยู่ไม่สุขกันหรอก เนี่ยดูหอมหอมลงไปแล้วช่องหนึ่งเราเอาหอม เราทำคลิปไปลงอีกช่องหนึ่ง เดี๋ยวจะให้ดูว่าเห็นว่าอะไร นี่ เห็นนี่ไหม อันนี้คือ เมล็ดผักปลังที่เราเอามาโรยไว้ก่อนหน้านี้ แล้วเรา จำไม่ได้นะเนี่ยพอโผล่ขึ้นมาถึงจะจำได้นะว่าในนี้ในตะกร้าสีเนี่ย เราเอาเมล็ดผักปังโรยไว้ตัวที่เราจำไม่ได้นะเพราะมันยังไม่ขึ้นเราเอาหอมมาใส่ตะกร้า <laughs> พอโผล่มาอ้าวลืมไปเนี่ยทยอยโผล่มาเต็มไปหมดเลยนะ เอาไงดีเนี่ยผักปลังเนี่ยเมล็ดผักปลังที่เราเก็บ เมล็ดดำๆมานะตอนนี้เริ่มงอกแล้วอ่ะ เอาไงดีงอกมาเต็มเลยนะ นี่ งอกมาเต็มเลย <laughs> ทำคือรูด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 มาแล้วก็โรยโรยไปทั่วโรยไปตรงหม่องนู่นหม่องนี่หม่องนี่หม่องนั่น จำไม่ได้หรอก ดูมะนาวแป้นดอกพิเศษกัน โอ้แน่ว่าสงสัยจะรากเต็มกระถางแล้วเนี่ยถ้าไม่ลงดินลงกระถางใหญ่เปลี่ยนกระถางใหญ่ก็ไม่โตนะเนี่ยจะบอกให้ เนี่ยมะนาวแป้นดอกพิเศษเนี่ย เลี้ยงดูกันไป อันนี้ก็โอเคนะเนี่ยส้มจี๊ดที่เพาะจากเมล็ดนะเราเพาะจากเมล็ดเองนะ เนี่ย ใช้ได้โอเคโตดี อันนี้หม่อนเชียงใหม่มอรี่เขาตาเที่ยงแอดนครพนมช่องเดโชสุขอินนะจ๊ะใครสนใจหม่อนนอกหม่อนแปลกๆไปที่ช่องเดโชสุขอินใครสนใจฟิกหรือมะเดื่อฝรั่งไปที่ช่องเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็น ตามไปที่เพจเกษตรนอกโรงเรียนแล้วก็เพจมัมรี่ขาวตาเที่ยงนครพนมด้วย ไปศึกษาหาความรู้จากน้องหนวดได้คนที่รักการปลูกมะเดื่อฝรั่งกับหม่อนนะจ๊ะ ใครชอบฟังเพลงเพราะไปแล้วไม่ผิดหวังก็แล้วกัน กดเข้าไปดูแล้วจะติดใจจะบอกให้เสพติดอีกต่างหาก ทีนี้รอเลยรอน้องหนวดโพสต์เมื่อไหร่จะโพสต์คลิปเมื่อไหร่จะโพสต์คลิปอะไรแบบเนี้ยเหมือนเรา รักช่องไหนเราก็รอให้เขาโพสต์คลิปอยู่นั่นน่ะ อันนี้ขึ้นช่ายเนี่ยต้องแยกออกมานะแยกออกมาปลูกนะไม่งั้นไม่โตอย่างนี้นะ เนี่ยที่เราเคยบ่นๆว่าขึ้นช่าย โรยไปหลายรอบแล้ว มีรอบนี้แหละ ที่ขึ้นมาแล้วก็เราจับมาแยกแล้วก็ปลูกเนี่ย มีหอมก็ขึ้นช่ายแล้วไปทำต้มจืด โรยหน้าโรยตา แล้วก็กระเทียมเจียวว้าว อุ้ยน่ากิน อันนี้ฝรั่งกิมจูที่เราตอนกิ่งเองนะ เรายังไม่รู้จะไปลงตรงไหน เนี่ยฝรั่งกิมจูเนี่ย เราตอนกิ่งแล้วเราก็เอามาลงถุงดำเนี่ยแล้วเราก็ยังไม่รู้จะเอาไปลงตรงไหนเลยอ่ะ เฮ้ย ไม่มีที่อ่ะ คือที่มันก็มีแต่มันก็อยู่ในหลังใต้หลังคาเนี่ยไม่โดนแดดเลยนะ มองนี่ยังไม่ได้เก็บได้กวาดอะไรมากมาย เพื่อนๆที่ทำช่องตอนนี้นะ อย่างที่เราบอกนะ การตั้งหัวข้อนี่ก็สำคัญนะ ตั้งหัวข้อทำให้คน เห็นปุ๊บแล้วก็กดเข้ามาอะไรเงี้ยวิธีทำต่างๆ ทำยังไงถึงจะให้เจริญเติบโตแข็งแรงทำยังไงให้ต้นแตก ยอดแตกหนอ วิธีทำนู่นนี่นี่นั่นน่ะ การตั้งหัวข้อเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้คนเขากดเข้ามาดูนะ แต่เราส่วนมากเราจะใช้คำว่า บำรุง <laughs> ด้วย เห็นไหมสังเกตไหมเราจะใช้คำว่าบำรุงต้นพืชด้วยฮอร์โมนนมสดฮอร์โมนไข่บำรุงพืชด้วยนี่นี่นี่นั่นอะไรแบบนี้ เราไม่ค่อยได้ทำขึ้นหัวข้อเท่าไหร่ เรามีเหตุผลของเรา <laughs> เรียนพวกจบการตลาดมันจะเป็นอย่างเงี้ยมันชอบจะมีนู่นนี่นี่นั่นแบบ เหตุผลต่างๆนานาของเราเอง ขอให้เพื่อนๆทุกคนที่ทำช่องตอนนี้ ขยันลงคลิป มันจะทำให้ช่องลอยตัวอย่างที่บอก สู้กันไปอย่าเพิ่งท้อเราเห็นหลายคนเขาไอ้นั่นแล้ว ผ่านกฎเรียบร้อยละหลายคนแล้วนะ คือสังเกตไหมว่า ถ้าเราไม่จ่ายเงิน โฆษณาให้กับ Google เนี่ย เราโตช้ามากนะ แต่ถามว่าโตไหมโตแต่โตไปอย่างช้าๆแต่ถ้าคือพวกแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยเราไปอาศัยเขาหากินอยู่ ใช่ไหมตอนนี้เราอาศัยเขาหากิน <laughs> อาศัยเขาจะแบบ เคยมีไหมเคยคิดไหมบางทีแบบถูกปิดกั้นการมองเห็นนะ เพจ Facebook เนี่ย Facebook เนี่ยเป็นอะไรที่ บางทีถ้าไม่จ่ายเงินโฆษณาโปรโมทเพจอะไรเงี้ยเหมือนถูกปิดกั้นการมองเห็นน่ะมีคนบ่นอยู่นะ แต่ไม่สนน่ะ เราไม่ได้ทำผิดกฎเราจะมาถีบเราออกก็ไม่ได้ ใช่ไหม ที่เราถ่ายของเราแบบเนี้ยเราไม่ได้ทำผิดกฎ YouTube นี่ เราไม่ได้ไปเอาคลิปคนอื่นมาทำเราไม่ได้ไปเอาภาพของคนอื่นมาลงช่องตัวเอง เราเนี่ยทำถูกกฎ ทุกอย่างแล้วเคยผิดอยู่4คลิปเองลบหมดแล้ว ติดลิขสิทธิ์เพลงแค่นั้นเองตอนแรกๆตอนทำช่องแรกๆเดี๋ยวว่างๆเราก็จะมาเล่าประสบการณ์การทำช่อง YouTube ให้ทุกๆคนได้ฟัง วันที่28พฤษภาคมนี้ก็3 ปี วัน28พฤษภา3กว่าจะผ่านกฎก็เกือบปีเลยนะ แต่คนที่ทำช่องเกี่ยวกับช่องปลูกผัก วิธีทำช่องวิธีทำอาหารช่องอะไรก็แล้วแต่ที่ให้ความรู้อะ ถ้าเราไม่ได้ เสียเงินโปรโมทช่องเราก็จะโตช้า ถ้าเราเสียเงินโปรโมทช่องแป๊บเดียวโตเร็วมากเลย โตอย่างรวดเร็วเลย ถ้าไม่เสียเงินเราก็เนี่ยขยันหน่อยขยันลงคลิปหน่อย ให้ช่องลอยตัวเดี๋ยวมีคนมาเห็นเอง งานบ้านเราเยอะแยะแต่แป๊บลม เหนื่อย พอดีเราไปรื้อหลังบ้านด้วยแต่ยังไม่ได้ถ่ายคลิป <laughs> ไปละแค่นี้นะ